สามกิโลจ้ะ
ฮะ ส้มห้าลูกหนักสามโลเลยเหรอคะ
เอ้า ก็ใช่สิจ๊ะ ไม่เชื่อเนี่ย น้องก็ดูกิโลสิจ๊ะ
เฮ้ย สามโลจริงๆด้วยอะ ไงส้มห้าลูกมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ โกงปะคะเนี่ย
อะไรคะคุณน้อง โกงบ้าโกงบออะไรกันคะ นี่ คุณพี่เนี่ยขายที่นี่มาหลายปีแล้วนะจ๊ะ ไม่มีประวัติโกงจ้า เนี่ยแสดงว่าน้องเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ใช่ไหมฮะ ถึงไม่เคยมาซื้อผลไม้ร้านพี่เนี่ย
หนูเพิ่งมาอยู่ที่นี่อะค่ะ
นั่นไง ว่าแล้วเชียว ตกลงจะเอาไหมส้มเนี่ย
หนูไม่เอาแล้วได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้จ้า เพราะอะไรรู้ไหม พี่ใส่ถุงแล้ว พี่ชั่งแล้ว พี่เสียเวลา น้องต้องเอาค่ะ ส้มเนี่ยโลละห้าสิบบาท สามโลร้อยห้าสิบ จ่ายมาค่ะคุณน้อง รีบๆจ่ายค่ะ เวลาของพี่เนี่ยเป็นเงินเป็นทอง จ่ายมาค่ะ
หนูเอาออกครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs> ก็ไม่ได้เหมือนกันจ้ะ
เอ่องั้น
ไม่ต้องมาออกมาเอ่ยแล้วจ้าคุณน้องจ๋า จ่ายมาค่ะ จ่ายมาไวๆ ยังไงคะเนี่ยคุณน้อง
ก็ก็ได้ค่ะแป๊บนึงนะ
โอ้ก็แค่เนี้ย
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบจ้ะคุณน้อง
เนี่ยค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ ส้มจ้า ส้มไหมจ้า ส้มหวานหวานเลยจ้า โลละห้าสิบบาทเองนะจ้า ส้มไหมจ้า
โจ๊กมาแล้วค่ะคุณอาร์ต
ขอบใจมากบิว
ค่ะคุณอาร์ต
เออบิว แล้ว เงินทอนล่ะ
ไม่เหลือแล้วค่ะ
เฮ้ย จะไม่เหลือได้ไงอ่ะบิวฉันให้เธอไปซื้อของแค่สองอย่างเองนะโจ๊กหนึ่งถุงกับผลไม้หนึ่งกิโล ฉันให้เธอไปตั้งสองร้อยอ่ะโจ๊กหนึ่งถุงก็น่าจะถุงละห้าสิบส่วนผลไม้เนี่ยก็น่าจะไม่ถึงร้อยหรอกมั้ง
ผลไม้ร้อยห้าสิบค่ะ
ฮะ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเธอเอาไปซื้ออะไรมาตั้งร้อยห้าสิบอ่ะ
ซื้อส้มค่ะ สามกิโล
สามกิโล เธอซื้อมาทำไมเยอะแยะอ่ะบิว ฉันกินคนเดียวไม่หมดหรอกนะสามกิโลอ่ะ
เอ่อคือว่า
เออช่างเหอะ สามกิโลก็สามกิโล ฉันลืมไปว่า ยังมีเธออยู่อ่ะเธอจะหยิบกินตอนไหนก็กินได้เลยนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณอาร์ต ขอโทษนะคะ ขอตัวนะคะ
หิวเว้ยหิว มีอะไรกินบ้างวะเนี่ย เออ มีส้มอยู่นี่หว่า แต่ทำไมส้มมันเหลือแค่นี้วะ เอาล่ะเอาล่ะ ช่างเถอะสามกิโลก็สามกิโล ฉันลืมไปว่ายังมีเธออยู่อ่ะ เธอจะกินก็หยิบกินได้เลยก็แล้วกันนะ แต่ว่าบิวมันจะกินคนเดียวจนเหลือแค่นี้เหรอวะ บิว บิว บิวอยู่ไหนอะมาหาฉันหน่อย
คุณอาร์ตมีอะไรให้บิวรับใช้เหรอคะ
บิว ส้มแค่สามกิโลเนี่ย เธอกินเหลือแค่นี้เองเหรอ
เปล่านะคะคุณอาร์ตบิวไม่ได้กินค่ะ
ถ้าไม่ได้กินแล้วทำไมมันเหลือแค่นี้
ตอนซื้อมามันก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
ฮะ ส้มสามกิโลมีแค่ห้าลูกเองเนี่ยนะ
เออ ใช่ค่ะ
นี่เธอจะบ้าเหรอบิว ส้มบ้าบออะไร หนักตั้งสามกิโลมีแค่ห้าลูกเองเนี่ยฉันจับดูเนี่ย มันไม่ถึงครึ่งกิโลเลยด้วยซ้ำอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่า เธอโกงเงินฉันอ่ะ
คุณอาร์ตคะบิวไม่ได้โกงเงินคุณอาร์ตนะคะ
แล้วถ้าไม่ได้โกงอ่ะทำไมส้มมันมีแค่นี้ สามกิโลมีแค่นี้เองเหรอ ทั้งทั้งที่ เนี่ย ฉันจับดูเนี่ย มันก็ประมาณแค่ไม่ถึงครึ่งกิโลด้วยซ้ำอ่ะ
เออคือ
นี่บิว ฉันจะให้เธอสารภาพนะ ว่าเธอโกงเงินฉันใช่ไหม
ฉันไม่ได้โกงจริงๆนะคะคุณอาร์ตคือตอนที่ฉันไปซื้อส้มกับแม่ค้าที่ตลาดเนี่ย เขาก็ชั่งให้ฉันดูค่ะปรากฏว่ามันก็สามกิโลจริงๆอะค่ะตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อนะคะว่ามันจะหนักขนาดนี้
แล้วทำไมเธอไม่คืนเขาไปหรือว่าบอกว่าไม่เอาเลยอ่ะ
ฉันคืนไม่ได้ค่ะคุณอาร์ตแม่ค้าบอกว่าชั่งแล้วใส่ถุงแล้วไม่รับคืนอะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เลือกเลยจ้า
นี่ครับ
ทั้งหมดห้ากิโลจ้ะ
ฮะ ห้ากิโล ไงมันเป็นเงี้ยครับ ส้มแค่นี้ทำไมมันหนักขนาดนั้นอ่ะ
เอาคุณน้องส้มร้านพี่เนี่ยลูกใหญ่เนื้อแน่นมันก็เลยหนักแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> อ่ะนี่จ้ะทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ จ่ายเงินด้วยจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ โอ้ยรวยรวยรวย ใครโทรมาเนี่ย <laughs> เฮีย สวัสดีค่ะเฮีย
เธอคงจะรู้นะ ว่าวันเนี้ย มันวันอะไร
รู้สิคะเฮีย วันนี้ฉันมีเงินไปใช้หนี้ให้เฮียแน่นอนค่ะ
ดูท่าทางมั่นใจจริงๆเลยนะนางแอน
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะเฮีย พอดีว่าฉันเนี่ยค้นพบวิธีที่มันหาเงินได้เยอะๆอะค่ะ รับรองเลยนะคะว่าเฮียเนี่ยได้เงินครบเต็มจำนวนแน่นอนค่ะเฮีย <laughs> โอ๊ยงานนี้แหละนางแอนโอ๊ยมีแต่รวยกับรวยค่ะแล้วก็รวยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะไอ้แม่เหล็กอันเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้ฉันเนี่ยมีรายได้ดีแล้วก็รวยได้ขนาดนี้ <laughs> โอ๊ยอารมณ์ดีส้มจ้าส้มส้มไหมจ้าโลละห้าสิบบาทเลยจ้า ส้มจ้าจะหมดแล้วนะจ้า โอ๊ย รวยไม่ไหว โอ๊ย อยู่น้ำ ส้มจ้าส้มไหมจ้า ส้มจ้าส้มไหมจ้า เชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ
อืม ส้มร้านแม่ค้าเนี่ยลูกใหญ่จังเลยนะครับ
ใช่แล้วจ้าเชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะจ๊ะอ่ะใส่ถุงเลยจ้ะ เลือกเลยจ้า
นี่ครับ
ทั้งหมดก็สามโลจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ส้มแค่ห้าลูกเนี่ย มันจะหนักถึงสามกิโลได้ไงครับ นี่แม่ค้าโกงผมหรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรคะ ใครโกงคะ ไม่มีค่ะ ใครโกง
แต่ผมว่าแม่ค้าเนี่ยโกงผมแน่ๆครับ
อะไร นี่คุณพูดจาดีๆนะคะ พูดจาแบบนี้ร้านฉันเสียหายเนี่ย ฉันฟ้องคุณได้เลยนะ
ก็สิครับ ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะเกมก่อนกัน ทำไมเหรอครับ เริ่มกลัวขึ้นมาแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะเว้ย ฉันจะกลัวทำไม ฮะ ก็ในเมื่อสิ่งที่คุณพูดเนี่ย มันก็เป็นแค่เพียงลมปากเปล่า หลักฐานอะไรก็ไม่มีสักหน่อย
แล้วใครบอกว่าผมไม่มีหลักฐานครับ ร้านไหนบิว พาฉันไปดูหน่อยได้ไหม
โอ้ยไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแม่เหล็กอันเล็กแค่เนี้ย จะช่วยให้เราเนี่ยมีรายได้ดีแล้วก็รวยได้ขนาดนี้ <laughs>
น้อยที่แท้คนที่โกงเนี่ยก็เป็นยายแม่ค้านี่เองเหรอฉันไม่น่าเสียรู้ให้คนแบบมันเลยอะ
แบบนี้น่าจะแจ้งตำรวจจับซะให้เข็ดเลย
อย่าพึ่งค่ะคุณอาร์ตคนขี้โกงแบบเนี้ยโดนตำรวจจับมันง่ายไปค่ะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ฉันก็หมายความว่า ฉันเนี่ยจะสั่งสอนแล้วก็เอาคืนมันให้สาสมยังไงล่ะคะ
ยังไงอ่ะ
คุณอาร์ตก็แค่ทำตามที่ฉันบอกก็พอค่ะ
นี่ นี่แก
แล้วถ้าหากว่าหลักฐานมันยังไม่พอเนี่ย สิ่งนี้พอที่จะเป็นหลักฐานได้ไหมครับ
เออ เออ เออคือ
คุณใช้แม่เหล็กถ่วงน้ำหนักเพื่อโกงตาชั่งเพื่อโกงลูกค้าทุกคนที่มาซื้อส้มกับคุณ คุณมีอะไรจะอธิบายไหมครับ
คือ คือ คือว่า เออ
ทุกคนคะและนี่แหละค่ะคือโฉมหน้าของแม่ค้าจอมขี้โกงที่เอาแม่เหล็กเนี่ยมาถ่วงตาชั่งเพื่อเพิ่มน้ำหนักส้มค่ะเพื่อหลอกทุกคนนะคะ อุ้ยอุ้ยแค่เห็นหน้าเนี่ยก็รู้แล้วเหรอคะว่าเป็นแม่ค้าจอมขี้โกงอะ
นี่ แกทำอะไรอ่ะ
เอ้าฉันเนี่ยก็ไลฟ์สดประจานพฤติกรรมซ้ำๆของแม่ค้าขี้โกงไง
ว่าไงนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่แกสองคนรู้จักกันใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับ คุณเตรียมตัวไปขายส้มในคุกได้เลยนะครับ
แต่ก่อนจะไปเนี่ยฉันขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่คุณเนี่ยกำลังจะโด่งดังในโลกโซเชียลอ่ะ อุ๊ย คอมเมนต์เพียบเลยอะค่ะ
เฮ้ยไม่นะหยุดไลฟ์หยุดถ่ายสักทีเถอะพอแล้วฉันอายเขาพอสักทีเถอะหยุดหยุดหยุด
โอ๊ย ตอนทำเนี่ยไม่รู้จักอายแต่พอโดนจับได้ขึ้นมาเนี่ยอายขึ้นมาทันทีเลยเนาะอย่างแม่ค้าขี้โกง
เฮ้ยฉันขอร้องหยุดนะหยุดถ่ายหยุดไลฟ์นะฉันฉันผิดไปแล้วว่าฉันขอโทษนะหยุดบอกให้หยุดไงเว้ย
ไม่ทันแล้วล่ะจ้ะเพราะไลฟ์ของฉันเนี่ยถูกแชร์ไปทั่วแล้วอะ
เฮ้ยบอกให้หยุดอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
ไปไหนล่ะ
บอกให้หยุดหยุดดิบอกให้หยุด
ชิบหายแล้ว